กูรูฟิล์มนิวส์วันนี้เราจะพาไปชมการเปิดงานธุรกิจแฟรนไชส์แห่งปี Smart SME Expo 2022 ที่หวังสร้างอาชีพฟื้นเศรษฐกิจสู้โควิด คาดเงินสะพัดในงานกว่า 400 ล้านบาท โดยบริษัท PMG Corporation จำกัด ร่วมกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน สถาบันการเงิน ยกทัพธุรกิจแฟรนไชส์กว่า 200 บูธ พร้อมโซลูชันช่วยเหลือ SME สินเชื่อเสริมธุรกิจแกร่งแห่งปี โดยมีนายสินิตเลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงาน ภายในงานประกอบด้วย โซนธุรกิจเด่นหลากหลายแฟรนไชส์และมีธุรกิจแฟรนไชส์สินค้าไลฟ์สไตล์ที่น่าลงทุน เหมาะกับผู้ประกอบการ อย่างเช่น Smart Plus จะเป็นร้านสะดวกซื้อสายพันธุ์ใหม่ ที่ใครๆต้องจับตามอง โดยใช้แอปพลิเคชันที่เอื้อทั้งประชาชนและผู้ประกอบการ เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับดีเจบาบาร่ากับดีเจวาวาวันนี้เราสองคนเนี่ยอยากจะบอกว่ามาเมาส์กันถึงนี่เลยดีเจวาวาเราอยู่ที่งานไหนเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ Smart SME Expo 2022 นะคะ
รวมสุดยอดธุรกิจแห่งปี แต่ว่าวันนี้เราอยู่กับพี่ผู้บริหารโอ้บาบาร่าตื่นเต้นมากวันนี้สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ วันนี้พี่ปูฟ้าแล้วก็พี่เมยาด้วยรักนะมิสแกแล้วก็มิส น่ารักมากแต่ว่าก่อนอื่นหลายท่านบอกว่าเราอยู่ที่บูธไหนดีเจวาตอนนี้
เนี่ยค่ะ Smart Plus นะคะ ซึ่งเป็นบูธใหม่ที่เป็นบูธที่เรียกว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ ซึ่งว่ายิ่งใหญ่ไม่แพ้ที่ไหนและมั่นใจว่าร้านสะดวกซื้อ Smart Plus ตัวเนี้ย ต้องเป็นธุรกิจใหม่ที่ทำให้ทุกคนชี้ความรวยค่ะ
ก็จะบอกว่าร้านสะดวกซื้อของเรานะคะถ้าใครได้ ฟังแล้วเนี่ยก็จะต้องว้าวแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าร้านสะดวกซื้อของเราเป็นร้านสะดวกซื้อสายพันธุ์ใหม่ <chuckles>
ที่ขอถามนิดนึงนะคะว่าการบริหารงานยังไงคะทำให้ผู้ลงทุนเราทราบมาว่าในเวลาแค่
ค่ะ
5 ปีเนี่ย ผู้ประกอบการนี่กำไรถึง 2 เท่าค่ะ
อ๋อค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับคำถามดีๆมากๆเลยนะคะอันนี้จริงๆอยากเรียนชี้แจงไปทางสื่อนี้ได้เลยนะคะว่าในระยะเวลา5ปีเนี่ยทาง Smart Plus มีกลยุทธ์ในการดูแลผู้ประกอบการอย่างแท้จริงโดยเราจะเอื้อทั้ง สนับสนุนโดยธนาคารนะคะหรือสถาบันการเงินให้ด้วยนะคะแล้วก็เอื้อในการค่าบริหารตลอดระยะเวลา 5 ปีเลยนะคะ
ในฐานะที่เป็นประชาสัมพันธ์อยากจะบอกอะไรกับ
ค่ะ
ผู้ที่จะมาประกอบการและก็ลูกค้าที่จะไปเป็นลูกค้าของเรา
ก็ขอบคุณนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากๆแล้วก็อยากให้คนไทยทุกคนได้ทราบว่าบริษัท บายสมาร์ท พลัส ของเราตามโลโก้นี้นะคะเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่เราให้มากกว่าสิ่งที่ให้มากกว่านั้นก็คือเหมือนเรามีเงินก้อนอยู่นะคะแล้วเรามาลงทุนที่นี่พอครบสัญญานะคะพอครบสัญญาหรือ60เดือนเราได้เงินก้อนนั้นกลับคืนไปอันนี้คือสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากให้ทุกท่านได้ทราบแล้วใครนะคะที่มาเดินในงานแล้วมีการโหลดแอปพลิเคชันเพราะหัวใจสำคัญของเราคือแอปพลิเคชันในงานเท่านั้นนะคะเฉพาะในงานเท่านั้นยังได้ reward เหมือนที่คุณเมยาพูดนะคะ reward เนี่ยเป็นมูลค่าเป็นเงินมูลค่า500บาทด้วยอันนี้อยากบอกเลยค่ะว่าเฉพาะในงานเท่านั้นนี่คือพิเศษมากๆฉะนั้นบอกเลยค่ะว่าไม่ว่าใครก็ตามนะคะจะลงทุนในเรื่องของร้านสะดวกซื้อหรือจะเป็นคนที่กำลังมาช็อป
ค่ะ
ร้านดีๆที่เราตอนนี้นะคะเรียนเชิญเลยค่ะนะคะเรียนเชิญเลยขอบคุณมากค่ะพี่
Smart Plus คืออะไรนะคะ Smart Plus ก็คือร้านสะดวกซื้อสายพันธุ์ใหม่ที่ใครๆก็ต้องร้องว้าวเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า Smart Plus มี จุดยุทธศาสตร์ในการทำตลาดแล้วก็มีกลไกในการเดินในการทำงานให้กับทั้งผู้ประกอบการและกับประชาชนนะคะวันนี้นะคะ Smart Plus จะบอกว่าใครที่ โหลดแอปพลิเคชันของ Smart Plus แล้วเนี่ยค่ะก็เป็นประโยชน์อย่างมากๆเลยนะคะเพราะว่าเอามาใช้ส่วนลดกับร้านสะดวกซื้อของเรานะคะร้านสะดวกซื้อของเรามีสินค้านะคะ ทุกๆอย่างเลยนะคะสินค้าที่อยู่บนโลกใบนี้รวมถึงสินค้าทุกๆอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าที่อยู่ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะและนอกจากนี้นะคะเรายังมีสินค้าภาคเกษตรสินค้าโอท็อปสินค้า SME แล้วก็สินค้าเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็สินค้าฟาร์มาซีนด้วยนะคะอันนี้เรามีให้ไว้บริการที่ช็อป Smart Plus นะคะเราเน้นทางด้านบริการไม่ว่าจะเป็นที่นั่งพัก ชาร์จมือถือหรือเราจะมีกิจกรรมก็คือบุฟเฟ่นะคะเราจะเรียนเชิญสมาชิกทุกท่านเลยมาทานข้าวที่ช็อปเราจันทร์พุธศุกร์ก็มีค่ะอันนี้คือเป็นจุดย่อยๆนะคะแต่จุดหลักๆนะคะในการดำเนินในการทำธุรกิจเนี่ย Smart Plus ใช้กลยุทธ์นะคะเรียกว่า Marketing Approach นะคะหรือเชิงลึกนั่นเองนะคะโดยขับเคลื่อนธุรกิจโดยใช้แอปพลิเคชันนะคะเพราะว่าเราตอนนี้นะคะแอปพลิเคชันของเราเนี่ยเราวางเป้าไว้แล้วว่าเราจะวางนโยบาย ในการวางแผนให้ถึงเป้าอย่างไร 50 ล้าน user นะคะทั่วไทยเราเนี่ยค่ะเรามีจุดวางยุทธศาสตร์ในการที่ขับเคลื่อนการตลาดเนี่ยค่ะไว้แล้ว 3 จุดนะคะก็คือที่ขอนแก่นนะคะชื่อว่า The Power แล้วก็ที่เชียงใหม่ Infinity แล้วก็ Dragon ที่กรุงเทพอันนี้ค่ะเป็นจุดกลไกในการขับเคลื่อน แอปพลิเคชันให้เราถือจุดเป้าหมายเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะ Smart Plus เนี่ยนะคะนอกจากมีแอปพลิเคชันแล้วก็ยังอำนวยความสะดวกเรื่องสินค้าต่างๆแล้วนะคะ Smart Plus ยังมีที่พักไว้สำหรับบริการลูกค้าด้วยนะคะวันนี้ลงทุนกับ Smart Plus หรือเปิดช็อปกับ Smart Plus หมดความกังวลเรื่อง การขาดทุนนะคะเพราะ Smart Plus จะดูแล ผู้ประกอบการตั้งแต่ปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 โดยเราจะมีดูแลทางด้านการเงินดูแลทางด้านสินค้าแล้วดูแลทางด้านรายได้ดูแลทางด้านผลกำไรให้เลยนะคะบอกได้เลยว่าผู้ประกอบการเข้ามาเนี่ยได้อย่างเดียวนะคะ Smart Plus จะไปมีรายได้ปีที่ 6 ค่ะเพราะว่าเราวางแผนไว้แล้วว่าใน 5 ปีผู้ประกอบการต้องไม่ขาดทุนนะคะ Smart Plus จะไปรับกับผลกำไรเมื่อปีที่ 6 นะคะดูยุทธศาสตร์กลไกการตลาดเชิงรุกของเราก็ประชาชนทุกท่านหรือผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยค่ะ เราจะเปิดช็อปอย่างนี้นะคะทั่วทุกภาคเลยทุกจังหวัดเลยนะคะ77 จังหวัดเราจะไปให้ถึงค่ะ ก็อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านสะดวกซื้อ Smart Plus ของเรา อยากจะเชื้อเชิญนะคะ ให้ทุกคนได้เข้ามารู้จัก เพราะสิ่งที่เราให้ทั้งหมดเนี่ยมีความแตกต่างแล้วก็ บอกได้เลยค่ะว่าไม่เหมือนใครแน่นอน การที่คุณมีเงิน1ก้อนนะคะ มาร่วมลงทุนกับเรา นั่นคือเงินค้ำประกันเฉยๆนะคะ พอครบ 5 ปีหรือ 60 เดือน คุณได้คืนค่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุ้มค่ามากๆ อยากจะเรียนเชิญนะคะ ไม่ใช่เท่านี้ ช่วงนี้นะคะ เรามาจัดบูธที่ Impact เมืองทองธานี B1 ค่ะ สามารถเข้ามาติดต่อเรา หรือจะติดต่อสำหรับเบอร์ที่เราให้ไว้นะคะ ติดต่อได้ค่ะ ในรายละเอียดอย่างอื่น อยากจะเรียนเชิญค่ะ เพราะว่าร้านสะดวกซื้อของเราไม่เหมือนใครเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ